สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง eighty six eighty six นะครับ ก็เออเราไม่ได้พูดถึงเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้มาอาทิตย์กว่าๆแล้ว รู้สึกแม่งแบบ มันมันเฝ้ารอพวกคุณมันอารมณ์แบบมันเฝ้ารอตอนใหม่มาเรื่อยๆ ตอนใหม่เมื่อไหร่จะมาวะเราอยากจะรู้เรื่องราวอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่งจะไปโดน spoil มาเหมือนกันอะ มันจะเป็นแบบทาง Muse Thailand นะครับ คือเหมือนกับมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าแม้ว่าอนิเมะเรื่อง eighty six eighty six เนี่ยมันจะถูกเอามาฉายในแอปพลิเคชัน iQIYI ใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะเหมือนกับจะเป็นเอ่อมันมาจาก Muse Thailand อยู่ดีอ่ะมันเป็นแบบ Muse Thailand มันเหมือนกับจะเป็นบริษัทที่เขาแบบเชื่อมต่อกับทางญี่ปุ่นอะไรแบบนั้นไงมันก็เลยแบบว่ามีการเชื่อมต่อกันแล้วก็แบบมีการโปรโมทอะไรใน ในช่องเขาแหละเออแต่ว่าประเด็นคือทาง Muse Thailand แม่งไม่ได้มีการ spoil อะไรไงครับแต่ว่าคนดูนี่แหละผมดันเสือกไปอ่านคอมเมนต์แล้วแม่งแบบ เฮ้ย มันได้แบบจะเรียกว่าไงดีวะผมโดน spoil อะ ผมแม่งแบบผมรู้สึกแย่เลยนะคือแบบว่าไอ้ spoil ที่ว่าเนี่ยมันก็คือแบบว่ามันจะมีตัวละครเพื่อนของนางเอกอะครับที่เป็นแบบว่าเพื่อนสนิทมาที่ปูทางมาตั้งแต่ตอนต้นๆเลยครับว่าแบบสนิทกันประมาณนึงอะไรแบบนั้นแล้วก็ตอนนั้นก่อนแม่งจะมีการเล่าว่าสมัยเด็กๆอ่ะเพื่อนคนนั้นอ่ะมันจะมีแบบเพื่อนเพื่อนที่เป็นแบบชาว eighty six อยู่คนนึงเป็นเด็กผู้ชายอารมณ์แบบนั้นแล้วก็มีพี่ชายด้วย แล้วผมไปโดน spoil ตรงที่ว่าเออเพื่อนคนนั้นน่ะแม่งมันเป็นเพื่อนสมัยเด็กกับพระเอกไงอะไรวะผมโดน spoil ได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> มันก็เลยแบบไม่ค่อย peak เลยครับไอตอนที่ผมดูตอนที่เก้าเนี่ย ล่าสุดไออนิเมะ eighty six eighty six ที่เราดูคือตอนที่เก้านะแล้วแม่งแบบโอ้โหมันมันควรจะเป็นฉากที่แม่งแบบ peak มากอะสำหรับเรื่องนะแต่ว่าผมดันเสือกไปโดน spoil ก่อนนะดิแม่งรู้สึกแย่ใช่ไหมแต่ ไม่เป็นไรครับยังพอรับได้เนื้อเรื่องของตอนที่เก้ามันก็สนุกอยู่อะ เฮ้ยพวกคุณมันมีเรื่องที่น่าดีใจตรงที่ว่าพระเอกของเราครับชินเนี่ยที่ผ่านมาเราเคยแซวกันไงว่าแบบเฮ้ยชินมึงมึงแบบเป็นพระเอกที่หน้านิ่งมากๆเลยนะมึงแบบไม่ไม่คิดจะแสดงอารมณ์อะไรบ้างหน่อยเหรอเออมาตอนที่เก้าเนี่ยครับเป็นฉากตอนที่ไอชินมันกำลังจะแบบไปต่อสู้กับลีเจียนที่แม่งแบบมีมันสมองหรือว่าจิตวิญญาณอะไรของพี่ชายมันแล้วแม่งแบบเฮ้ยโอ้นี่จังเรามาสู้กันเถอะอะไรแบบนั้นน่ะแล้วแม่งแบบทำท่าทางเหมือนกับมันยิ้มอ่ะพวกคุณอารมณ์ประมาณแบบอ่ามีมีเป็นรอยยิ้มที่มีความโรคจิตมากอารมณ์คล้ายๆกับ อ่าใน Soul Eater ผมชอบนะผมชอบรอยยิ้มแบบนี้ แต่ว่าก็นั่นแหละมันยิ้มไปมันก็ได้แค่เท่แหละฮะเพราะสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเออ เป็นการแบบบอกเล่าเรื่องราวของตัวของพี่ชายมันแล้วก็แบบในที่สุดก็ได้จัดการกับเรื่องราวที่แม่งแบบเป็นปมมาตลอดสักทีหนึ่งลีเจียนก็ถูกทำลายเย่ แต่ประเด็นก็คือว่า มันเหมือนกับเราจะมาพูดอะไรแบบนี้แม่งก็คือค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าน่าเบื่อเหมือนกันนะ หนึ่งเลยคือแบบว่าอนิเมะ eighty six eighty six เนี่ยครับ จริงๆมันมีเรื่องราวให้ชวนคุยอยู่เยอะนะครับ แม้ว่าเรื่องย่อมันจะเป็นแบบอะไรที่แม่งดูเป็นวงกว้างมากๆเลยอะมีอาณาจักรหนึ่งแม่งแบบทำเครื่องจักรอะไรออกมาปล่อยลีเจียนออกมาลุกลานชาวบ้าน อาณาจักรของตัวละครนางเอกก็จะพยายามแบบว่าส่งไอ้ชาวชนชาติที่มันเป็นทาสของชนชาติกูเนี่ยออกไปสู้รบซะอะไรแบบนั้นนะ แม่งก็เลยแบบเนื้อเรื่องมันดูน่าสนใจมากๆ แล้วมันดูมีเรื่องให้คุยกันไงครับ แต่ว่า อาจจะด้วยความที่เขาทำอนิเมะออกมาดีด้วยแหละ เอออนิเมะมันออกมาดีเกินคาดแล้วมันก็เหมือนกับจะไม่ตัดฉากอะไรใน light novel เลยอะแต่ว่าด้วยความที่มันไม่ได้ตัดฉากอะไรเลยเราก็เลยรู้สึกว่าอารมณ์มันไม่เปลี่ยนนะครับ คือหมายถึงแบบว่า อ่าให้พูดง่ายๆเลยคือถ้าหากว่าผมดู eighty six ตอนที่หนึ่งกับ eighty six ตอนที่เก้าเนี่ย ผมก็ยังเป็นอารมณ์เดียวกันอยู่เลย ผมก็ยังนั่งแบบ อ๋อเหรอ เรื่องราวมันเป็นประมาณนี้สินะ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว คือเอาตรงเลยนะ ผมเป็นคนที่แม่งแบบเวลาที่ดูอนิเมะหรือว่าแบบอ่านพวกแบบการ์ตูนอะไรแบบนั้นน่ะ ผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอินกับโทนเรื่องและก็อารมณ์ของเรื่องประมาณนึงครับ เราจะรู้สึกว่าเราจะชอบเอ่อพวกแบบอนิเมะที่มันจะเปลี่ยนโทนเรื่องไปเรื่อยๆอะไรแบบนั้น Hunter x Hunter ที่มันเปลี่ยนโทนเรื่องไปเรื่อยๆนะหนึ่งในอนิเมะที่ผมชอบมากที่สุดอะภาคนี้ก็จะเป็นโทนนี้เออเปลี่ยนภาคปุ๊บอ่ะมึงเปลี่ยนโทนและเปลี่ยนตอนปุ๊บอ่ะตอนที่แล้วมึงโทนนี้มึงเปลี่ยนโทนมาอีกแล้วอะไรแบบนั้น เราจะรู้สึกว่ามันมีความแบบมีความแตกต่างอะไรกัน แล้วมันจะแบบชวนให้เราได้ดูตอนต่อไปครับ แต่ว่า eighty six รู้สึกว่าจะมีข้อเสียตรงนี้ แต่มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ เออ มันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ อนิเมะสงครามอะไรหุ่นรบกันมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะ เออ แต่ว่าจะเรียกว่าไงดีวะ ผมก็ชอบนะ ผมดูไปแล้วผมก็สนุกไปด้วยครับ คือข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันไม่ได้เน้นไอ้พวกฉากต่อสู้อะไรมากอะสำหรับผมนะ อันนี้คือแบบสำหรับผมคนเดียวว่ามันเป็นการ์ตูนที่มันไม่ได้เน้นฉากต่อสู้อะไรมาก มันก็เลยทำให้ผมสามารถที่จะเข้าถึงมันได้ครับ เป็นคนไม่ค่อยชอบดูการ์ตูนต่อสู้ เพราะว่าเรา ไม่ไม่ได้เชิงว่าไม่ชอบการ์ตูนต่อสู้นะ หมายถึงแบบเราไม่ค่อยชอบการ์ตูนแนวหุ่นรบยิงกันอะเออ แต่ว่าพอเรามาเน้นในพวกแบบบทสนทนาระหว่างตัวละคร เน้นแบบดราม่าอะไรแบบนั้น แม่งก็รู้สึกว่าน่าสนใจดีครับ ประเด็นก็คือผมโดน spoil อีกแล้ว เนี่ยไอตอนที่ผมแบบเพิ่งจะดูตอนที่เก้าจบไปเนี่ย ผมพยายามจะไปหาว่า มันมีคนเขาคุยกันเรื่องอะไรกันบ้างวะ eighty six eighty six ตอนที่เก้าเนี่ยมีคนแบบรู้สึกยังไงกันบ้างวะหลังจากที่ได้ดูเพราะว่ามันเป็นตอนที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ แล้วมันก็พีคมากอะไรแบบนั้น แต่ว่าไปหาดูในพันทิปแม่งไม่มีใครคุยเรื่องการ์ตูนเรื่องนี้เลยอะแม่งเสียดายชิบหายเลยการ์ตูนโคตรสนุกเลยพวกคุณแม่งแบบไม่มีคนคุยกันวะอะไรแบบนั้น จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ซะหน่อย ดันเสือกไปเจอกระทู้เก่าๆเข้าครับ เป็นกระทู้ที่เขาจะมาตั้งแบบประมาณว่า เอ๊ะ เมื่อไรพระเอกของการ์ตูนเรื่องนี้จะมาเจอกับนางเอกสักทีนะ อะไรแบบนั้น เราก็คิดว่ามันอาจจะไปเจอกันตอนจบของเรื่องเลยก็ได้มั้ง เพราะว่าดูจากสภาพแล้วมันคงจะไม่ได้เจอกันง่ายๆหรอกแม่งนางเอกก็อยู่อีกฟากหนึ่งอยู่ในแบบเขต แปดสิบหก อะไร ไอ้พวกพระเอกก็ไปสู้รบกันสนามรบไปดิ แล้วแม่งแบบมันจะมาเจอกันได้ยังไงอะไรแบบนั้น เราพอจะรู้เหตุการณ์อยู่แล้วว่า เออสุดท้ายพระเอกมันก็คงจะรอดมาคนเดียวแล้วมั้ง แล้วก็อ่ามาเจอกับนางเอกปุ๊บเรื่องจบอะไรแบบนั้น แต่ไปมาแม่งมีคนมาสปอยผมเฉยเลย <laughs> อ่าการ์ตูนเรื่องนี้นั้นพระเอกจะได้เจอกับนางเอกตอนจบเล่มหนึ่งครับ ผมนี่แบบ <coughs> มันจะดีเหรอ มันจะดีเหรอแบบเสียงแหบด้วย <coughs> ขอขอแบบพูดอะไรแบบนี้นิดนึงนะ แม่งแบบ มันรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะทำให้ ผมรู้สึกแย่กับมันเหมือนกันนะ จริงๆอ่ะ มันอาจจะดีก็ได้นะในตัวของเนื้อเรื่องอ่ะว่าแบบพระเอกได้เจอกับนางเอกเร็วอะไรแบบนั้นอ่ะ แต่ประเด็นก็คือว่า ถ้าเป็นแบบนั้นจริง เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปวะ จากเหตุการณ์ครั้งเนี้ย เพราะว่าณตรงนี้ก็คือแบบว่าเรื่องราวก็คือพระเอกเนี่ยกับพวกแบบลูกน้องถูกส่งไปให้ไปตายในสนามรบ ให้ไปสู้กับพวกลีเจียนที่แม่งแบบมีจำนวนมหาศาลอะไรแบบนั้น แล้วแม่งก็สู้ไปสู้มาแล้วก็ดูท่าว่าได้ไปเจอกับลีเจียนที่มีจิตวิญญาณของพี่ชายตัวเองอยู่ อะไรแบบนั้น สุดท้ายก็ สามารถที่จะฝ่าฟันมันมาได้ครับ ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรออกมา แล้วก็โดยได้นางเอกเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเอาไว้มั้งเหมือนกับแบบส่งไอ้พวกแบบกระสุนหัวด้านอะไรของแม่งส่งไปแล้วก็แบบเอ้ยในที่สุดก็จัดการพี่ชายได้สักทีนะอะไรแบบนั้น แล้วก็สู้กันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันเหมือนกับนางเอกอะตัวของนางเอกก็คิดว่าสงครามมันจบแล้ว พระเอกกับพวกแบบลูกน้องแม่งรอดแล้วอะไรแบบนั้น แต่ไปไปมาแม่งไม่ใช่ว่ะ ไปไปมาแม่งคือมันเพิ่งจะเป็นเหตุการณ์ในวันแรก มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ไอ้พวกพระเอกก็ยังต้องสู้ต่อไป สู้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกกูจะตาย อ้าว มึง <laughs> อ้าว มึง dark เฉยเลยเว้ย นางเอกก็แบบ เอ๊ะ อะไรกันน่ะ ฉัน ไม่ได้อยากจะให้มันเป็นแบบนี้เลย วิ่งออกไปร้องไห้ อ้าว มึงจะวิ่งออกไปทำไม มึงจะวิ่งไปยันในสงครามเลยไหม กู <laughs> กูตกใจ ผมก็งง เอ้า มึงจะวิ่งไปไหนของมึง มึงวิ่งออกไป มึง มึงวิ่ง คือเขาจะให้อนุญาตให้มึงออกไปในสนามรบเหรอ อะไรแบบนั้น อ่ะ ไม่เป็นไร ก็เข้าใจเลยครับว่ามัน มันเป็นซีนอารมณ์แหละ เออ ก็โอเคดี ฉากร้องไห้ก็ ก็น่ารักดีครับ อย่างที่บอกแหละ การ์ตูนเรื่องนี้นี่ ถ้าจะให้ผมพูดว่าผมชอบอะไรมากที่สุด คงจะเป็นตัวละครนางเอกครับ ใช่ นางเอกน่ารักอะไรแบบนั้น พระเอกก็ทำหน้านิ่งเป็นตูดอีกแล้วแหละ <laughs> เออ เอ้ย แต่ว่าตอนนี้มันดีนะ เออ เพราะว่ามันเป็นตอนที่ตัวละครพระเอกแม่งปล่อยอารมณ์ออกมา แล้วประเด็นคือแทนที่เราจะได้เห็นสีหน้าซึ้งของพระเอกก็แบบ อุ้ยร้องไห้ ในที่สุดก็จัดการกับพี่ชายได้แล้วอะไรแบบนั้น อ้าว กูไม่เห็นหน้าพระเอกเฉย ตัดภาพมาทางฝั่งนางเอก แล้วนางเอก เออ เราก็นึกในใจแม่งจะได้ จะได้ยินแบบเสียงพากย์ของนักพากย์ที่แม่งแบบ เออ พากย์ออกมา เฮ้ย เราจะได้ยิน เอ่อ พระเอกแม่งฟูมฟายแล้ว อ้าว ตัดเสียงสัญญาณเฉย อะไรวะ กู กูนั่งงงสรุปสุดท้ายคือกูจะไม่ได้ reaction อะไรจากพระเอกนอกจากทำหน้านิ่งเป็นตูดเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไร ทีนี้แม่งก็ อะไรหลายๆอย่างเลยฮะเออไอพูดถึงเรื่องที่แม่งแบบน่าสนใจบ้างดีกว่าครับก็คือตัวละครเพื่อนของตัวละครนางเอกอะครับ ที่มีการเล่าปมประมาณว่า เคยเป็นอดีตเพื่อนสมัยเด็กของตัวละครพระเอกใช่ไหมครับ ไอตอนนั้นน่ะเราไม่ได้โดน spoil เลยเนาะถ้าเราไม่โดน spoil เราก็ว่าจะ peak อยู่แล้ว เออพูดถึงขนาดนี้แล้วก็เหมือนกับนางเอกอะครับจะไปขอร้องให้ตัวละครเพื่อนของตัวเองเนี่ยไปช่วยให้แบบเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนั้นอะเออไอเกิดเหตุการณ์ที่นางเอกสามารถที่จะไปช่วยได้อะไรแบบนั้นแต่ว่า ไอตอนที่เปิดเผยปมมาเนี่ย เอ้ย <laughs> มันโคตรพีคเลยนะ มันโคตรพีคอะเราเราเรานึกในใจได้ว่ามันโคตรพีคอะแต่ว่าแม่งแบบ ทำไมเราจะต้องไปเจอ spoil ก่อนด้วยวะผมแม่งโคตรเกลียดไอ้พวกแม่ง spoil แบบนี้เลยนะแต่ประเด็นก็คือเราจะโทษอ่า spoil แบบนั้นไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเราเสือกกดเข้าไปอ่านเองไงอ่าสรุปสุดท้ายก็คือเราคือเราจะเข้าไปอ่านข่าวเกี่ยวกับ eighty six eighty six นี่เราก็ต้องแบบห้ามดู spoil แล้วเราจะรู้ได้ยังไงวะว่าอันไหนคือ spoil อะไร แม่งยากอีกมันมันเป็นตัวหนังสืออะข้าวหลังแม่งแบบ กูไม่อ่านข่าวหาอะไรแม่งแหละ เออได้แต่เฝ้ากับตัวเองไปงั้นแหละฮะสุดท้ายเราจิ้นตัวละครเพื่อนของตัวละครนางเอกกับพระเอกครับ เอออยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าสองคนนี้ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งมันจะคืนดีกันหรือเปล่านะอะไรแบบนั้นเพื่อนของตัวละครนางเอกก็จะต้องไปคบจะเรียกว่าไงดีอะ เออมันจะมีไอ้พวกแบบไปการดูตัว เหมือนกับแบบครอบครัวของตัวละคร เพื่อนของตัวละครนางเอกอะครับจะต้องไปดูตัวให้ตัวละครตัวนั้นแม่งไปดูตัวกับผู้ชายที่แม่งแบบหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ซะตลอดเลยอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าจะต้องกลับมาเจอกันกับพระเอกอีกครั้งหนึ่งจะเป็นยังไงกันนะอะไรแบบนั้น แต่ก็เข้าใจดีเลยครับการ์ตูนเรื่องนี้มันเล่าเรื่องราวฝ่ายของพระเอกกับตัวละครนางเอกแหละเออก็ก็ได้อยู่ อะไรแบบนั้น โอ้แต่ว่าดูจากสภาพแล้วมันก็น่าเศร้าเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้ตอนจบของของตอนนะครับมันจะมีมันจะมีไอ้ภาพที่อยู่ในจอมอนิเตอร์อะว่าแบบเออใครยังมีชีวิตรอดอยู่บ้างอะไรแบบนั้นน่ะแล้วแม่งมันหายไปสี่ดวงเว้ย คือแบบเหมือนกับแบบอ่ายานยานของทั้งฝั่งพระเอกอะหายไปสี่ดวง งั้นก็หมายถึงว่าพระเอกเหลืออยู่แค่คนเดียวเลยดิตัวละครตัวอื่นแม่งตายหมดแล้วดิ เอ่อตัวละครเอมม่าก็ตายตัวละครตัวตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นก็ตายอีก เสียใจว่ะอืม ได้แต่เฝ้าภาวนาต่อไปว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันนะอะไรแบบนั้นเออแล้วไอ้ฉากที่อ่าสื่อถึงอารมณ์มากๆก็คือไอ้ฉากที่แม่งแบบตัวละครนางเอกกำลังแบบปลื้มปริ่มกำลังดีใจกับเหตุการณ์ที่แม่งเพิ่งจะผ่านสงครามอะไรมาอย่างหนักหนาสุดท้ายแม่งก็แบบ มีการคุยกันเออเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะอะไรแบบนั้นเออนี่คุณพันตรีฝากคนที่จะมาแทนพวกเราด้วยนะอะไรแบบนั้นพันตรีมันก็แบบเริ่มจะเอ๊ะเอ๊ะอะไรกันอะเอ๊ะเพิ่งจะผ่านสงครามมาไม่ใช่เหรอแล้วก็แบบเอ้ยรีบไปตอนนี้เลยจะดีเหรออะไรแบบนั้นถ้าหากว่าไม่รีบไปแล้วก็ เอ่อนู่นนี่นั่นนะอะไรแบบนั้นอ่ะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเดี๋ยวพวกพระเอกก็จะต้องไปฝ่าสงครามต่อส่วนตัวละครนางเอกก็แบบแทนที่จะคิดว่าสงครามผ่านไปแล้วแต่แม่งเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นแค่นั้นมันก็เลยแบบ โอ้สื่ออารมณ์ใช้ได้เหมือนกันนะอะไรแบบนั้นน่าสนใจดีครับ แต่ก็นั่นแหละถ้าหากว่าตาม speed ที่ใครหลายๆคนบอกว่ามันควรจะเป็นว่า ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยมันน่าจะจบซีซั่นด้วยการที่ เอ่ออนิเมะเรื่องนี้ไปจบอยู่ตอนที่พระเอกได้เจอกับตัวละครนางเอกก็คงจะพีคใช่หยอกเหมือนกันนะ เออเฝ้ารอครับเฝ้ารอว่าเหตุการณ์แม่งจะเป็นยังไงต่อไป